แต่กี้ก็เสียงอีสานเฮา
แต่อันนี้มันดังใหม่ๆนะ
ลูกแพรไหมไทย
เออไกลปานใดก็พากันไป อยู่อำเภอเมืองก็ไปเด้ อยู่อำเภอเมืองก็ไป มา แต่กี้ก็บ่ทันเฒ่าปานนี้เนาะ
อ่ะอีกสักครู่พี่น้องอีกสักครู่ผลงานการแสดงบนเวทีเริ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะครับตอนนี้ทาง
ขายแต่ของ
อาจารย์นักดนตรีเพิ่น sound check แป๊บหนึ่ง
อยากที่ก็เอิ้นเรามาที่ละแม่
นะครับ พี่น้องจับจองมองหาหมองนางหมอเด้อกว้างพี่น้องยังเหลือหลาย ด้านเพื่อนมือนี้ นะครับ ส่วนขนมปังโกเบต
สูบปลาแดกเฮาเฮ็ดเอาบ่ได้ดอก
นะครับยังจัดกิจกรรมดีๆโปรโมชั่นดีๆ
ตำแต่แจ่ว
จักก็ปรุงใส่หยังแน่ล่ะ
พร้อมของแถมของสมนาคุณ
แม่นใส่หยังแหน่ปลาแดกเฮาบ่ได้ใส่หยังมีใส่แต่เกลือ
นะครับซื้อ1 ชิ้นลด2 บาท
ถ้าต้มเฮาก็บ่ได้ใส่นี่เนาะ
นะครับ 5 ชิ้นลด10 บาท
ใส่ธรรมชาติ
นะครับ
แต่กี้
10ชิ้นลด 20 บาท
บ่มีปลาแดกม่วนนี่เฮากินแต่ปลาแดกอยู่ไหเฮาเนาะ
นะครับโปรโมชั่นซื้อครบ100บาทแถมกระเป๋า1ใบ การพ่อแม่พี่น้องด้านหน้า เวที
อยู่บ้านนั่น
นะครับมองพี่น้องนั่งหาเบิ่งคอนเสิร์ต
ซื้อปลาที่เขา
อ่ะเหมือนลงอีกแล้วพอชลี
มีแต่แซ่บปลาหยังปลาขาวปลาซอยน้อย
อ่ะอุดหนุนเพิ่นได้ครับอุดหนุนพอชลีได้
แม่น เขาหอดยกมาแต่ไหแดงใจไว้
นะครับอุดหนุนศิลปินอุดหนุนผลิตภัณฑ์ขนมปังโกเบตได้
บัดนี้ ใส่ แจ่วบ่พริกดิบแหลกแน่บ่แหลกแน่
นะครับ
กินเผ็ดบ่ได้ใส่
อุดหนุนกันได้นะครับอุดหนุนรายได้จากการจำหน่ายขนมปังนะครับ บุญใจกุศล นะครับผลิตมาใหม่ๆขนมปังของเรา นะครับนี่ โอ้ขอบคุณเป็นอย่างหอมขอบคุณเป็นอย่างสูง นะครับ ขอบคุณทุกวัดเพชรบูรณ์ ฟรีคอนเสิร์ตเสียงอีสานที่วัด ท่ากกแกนะ ท่านเจ้าอาวาสเพิ่น นะครับ อุดหนุนได้จ้าแม่จ้าเริ่มต้น8 บาทกันเลย นะครับซื้อครบ100มีของแถม แถมกระเป๋าใบหนึ่งคุณแม่จ้า อัน2 อันก็ได้คุณแม่จ้า2 อัน16 บาทเอาแต่8 บาท16 บาท นะครับ เอาแต่8 บาทเป็นมั้งคะ พอไหม8 บาท นับดูนะคะ นะครับ ขอบคุณจากใจจริงนะครับ คุณแม่นกน้อยนะครับ น้ำใจพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลราชธานีนะครับ ที่ให้การสนับสนุนขนมปังโกเบตในค่ำคืนนี้นะครับ รายได้จากการจำหน่ายขนมปัง
เสียงอีสานมีคิวหมองใดแน่พี่น้องจะได้เตรียมโตถึงนะครับ ไปให้กำลังแห่งใจกัน และเพจวงเจริญเอนเตอร์เทนเมนต์ครับ ฝากพี่น้องกันไว้ด้วยครับ
ขอบคุณจากใจขนมปังโกเบตเมิดลงแล้วพี่น้องเมิดลงแล้ว
เบิร์ดแล้วนะครับโกเบต
ขอบคุณไทยอุบลขอบคุณพี่น้องทางอุบลราชธานีนะครับ โอกาสหน้าฟ้าใหม่ กิจกรรมดีๆจากขนมปังโกเบตพร้อมกับทีมงานเสียงอีสานกราบรับใส่หมอและมิตรรักแฟนเพลง หวังว่าจะได้รับการสนับสนุนจากมิตรรักแฟนเพลงเมืองอุบล เช่นเคยสำหรับมื้อนี้ขอคำกล่าวว่าอาขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับขอบคุณขนมปังโกลเบตอิ่มคุ้มเต็มคำครับ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการลูกหลานทีมงานเสียงอีสานในฤดูกาลนี้ พี่น้องให้ความเมตตาเป็นอย่างดีนะครับสำหรับขนมปังโกลเบตนะครับพี่น้องครับอย่าลืมกันแล้วกันหาซื้อได้ครับไม่ว่าจะเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นโลตัสบิ๊กซีร้านสะดวกซื้อทั่วไปครับมีว่างจำหน่ายพี่น้องสนับสนุนในเด้อซอยลูกหลานทีมงานเสียงอีสานขับเคลื่อนสร้างสรรค์ผลงานให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมครับ ก่อนเข้าสู่บรรยากาศการแสดงของลูกหลานทีมงานเสียงอีสานนะครับมื้อนี้ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีจะขึ้นมาพบปะกับพี่น้องนะครับ และก็กล่าวเปิดงานเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องผู้ที่มาเที่ยวชมงานกาชาดในวันนี้ และก็เป็นขวัญกำลังใจให้กับลูกหลานทีมงานเสียงอีสานกว่า 300 ชีวิต ก่อนเข้าสู่บรรยากาศทำการแสดงครับ